ดีค่ะ
เก็บผักนอกโอ้โห
เก็บผักกูดนะคะ วันนี้ลูกสาวหลาพามาเก็บผักกูด เจ้ละนี่ได้ยอดพี่น้องยอดบ่ใหญ่ดอก
ถ้าก็สั่นอยู่หั่น เก็บเบิดก่อน
ค่ะ มาเก็บต่อกันเลยค่ะ
ถ้ามือมาก็มีสั่นอยู่หั่น
นี่พี่น้องเห็นบ่ยอดใหญ่ๆ นี่ค่ะ เสร็จละ
บ่มีหั่น
พี่น้อง ผักกูด เก็บผักกูดนี่เด้อ เอ
ของสวน
อ เก็บเอาโลด ว่าสั่นว่า
เยอะแยะเลย
นี่พี่น้องผักกูด เดี๋ยวเห็นบ่บุถุงพายว่างก่อน
คนดอกนึงอยู่นู่น ในป่า
โอ้ยแต่อยู่นี่ก็สิบ่ได้บักหลายพุ่นบ่นี่ พี่น้อง ผักกูด
บอนพี่น้องนี่ ขั้นทั้งบอนหวาน
ถามเพิ่นเบิ่งคันหรือหวานถามเพิ่น
นางหวานอยู่บ่ มีแต่นางหวานนางคันบ่อยู่
นี่พี่น้อง เห็นบ่คะสวยๆเลยค่ะ
นี่ก็สอน นิ่ง นิ่งหลายตัวหนึ่ง นางขั้นบ่อยู่บ้านนางหวานจอยอยู่ผู้เดียว อืม เจออยู่ผู้เดียว
เว้าจ่อยๆอยู่ผู้เดียว บ่แม่นนางหวานจ่อยได้เว้าจ่อยๆอยู่ผู้เดียว เก็บไปเลย นี่เห็นบ่พี่น้องสวยๆสวยๆ
มันจะเก็บออกกับพ่อแค่เลย เอาเก็บ
สวยๆเลยค่ะสวยๆเลยค่ะ หันกล้องสักหน่อยค่ะ เฮ็ดคนเดียว มันก็ลำบากสิล่ะพี่น้องเอ้ย
ไม่มือซอยแบบนี้
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะคะ
นี่มือซอยแบบนี้
ขอบคุณคนที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจค่ะ โอ้ยคือหักอ่อนมันออกอ้อแบบนี้ พี่น้องงามงาม
ไปแล้วก็สิเบิดอันนี้ มันไปไล่ก็สิเบิดเอา ถ้าขึ้นหลาย
หลายคักบ่ต้องไปดอนอื่นเลยยังวะ เอาแต่นี่ก็เหลือแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเก็บผักกูด ไปพัดไปแกงส้ม ลวกกินกับป่น สวยๆเลยพี่น้องมีแต่ยอดงามๆ
เก็บเพื่อนก็ขึ้น ตัวไม่เห็นเก็บ
บ่ได้โทรเอิ้นเล่ายังวะ นี่ค่ะ
ไม่เวลาแบบนี้ ใจมานอนของเขาแบบนี้
หืม สาวแอลผ้าเพื่อนกับมาได้พี่น้องนั่น เห็นบ่คะนั่น หมวกสีชมพู สาวแอลผ้าเพิ่น ผ้าเพิ่นอีหลีพี่น้องเอ้ยคลิปบ่ทันได้โหลดจักอันอยู่ ข้าแต่เพิ่นเหมือนผ้าเพิ่นหรอกผ้าเพิ่นผ้าเพิ่น อืม เพิ่นอีหลี นี่ หลายหลายพี่น้อง ยุ่งก็หลายเพราะยุ่ง ยุงก็เยอะ
ยุ่งหลายพักเลย
ยุ่งหลาย
เก็บบ่พาห้านะ
ยังก่อยปะ อันอันนี้พัดแซ่บแซ่บได้พี่น้องนี่อันคือคืออีหยังเกาะ อะไรเกาะ
แม่งอันนี่กินมันเอาได้ปะตัวฉีด
ได้ ได้หมดเลย ผุ่นเลาะหวยเก็บนะเจ๊ พี่น้อง เดี๋ยวค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่
อืม
สวัสดีค่ะเบิ้งพี่น้องเบิ้ง คลองน้ำได้นี่พี่น้องนี่นี่ นี่คลองน้ำเนาะ โอ้ยฝุ่นยอดบักไง มาเด้อผู้ใด มากินผักกูดมาเก็บผักกูด ผักผักกูดบ้านๆเห็นบ่พี่น้อง นั่น
จุลงกระสอบ
สองยอด เบิ่งดูนี่พี่น้องน้ำ นี่ไข่หอยเชอรี่น้ำ ให้ดูบรรยากาศ ผุ่นผู้หนึ่งหมุนปลาขวกขวกอยู่พี่น้อง ผุ่นหอบอุยุอุยุอยู่ผุ่น เห็นบ่คะ นั่นเรากำลังยางออกมาเราไปอักเอาพี่น้อง อืม ทางนี้กับหมุนปลาขวกขวกคือกันนี่ โอ้สาวแอลผ้าเพื่อนเราคือจัดหนักจัดเต็มแท้ เจ้าคือเด็ดเหียนแท้ยาย
ข้อยบ่มักยาวข้อยมักอ่อนอ่อน
ผัวเจ้าคือสูงอยู่ เจ้าคือหักเหียนคักเหียนแน่แท้ให้ได้ยอดหนึ่ง
มันหักเอาอ่อนใส่แบบ
เออ
แม่น
เจ้าบ่คิดว่าสิไปเด็ดไปลิไปล่ำเลยเหรอ
อ่อน บ่
ล้างแล้วลวกผัดเลยบ่
ล้างแล้วผัดเลย ลงแล้วผัดเลย ยังบ่ได้ถิ่ม
แบ่งแบ่งผู้อั่นถือกล้องแหน่เด้อค่ะเด้อ
ยังบ่รู้แล้ว
เทิงสองคนล่ะ หอบอุยุอุยุอยู่พุ่นผู้หนึ่งเบิ่งเบิ่งเบิ่งป่าเดี๋ยวเห็นบ่พี่น้องป่านั่นเดี๋ยวเห็นปลานำเด้อจ้านั่น ปลากระเดิดนะเห็นปลากระเดิดนะแม่ป้า
กลางมึงนั่นเอาปลาซิวไข่
บอนนี่ก็จักบอนกินบ่กินได้พี่น้องแต่ว่างามงามสิแม่นกินได้อยู่ดอก เบิ่งทรงแล้วเป็นตากินได้อยู่ เอ้าเบิ่ง สาวแอวเต็มสอบแล้ว คือว่าเอายอดอยู่ทางหลังนั่นน่ะงามงามใหญ่ๆนั่น เจแอว
บ่เด็ดยาวเด้นี่พอดีเลยผัดเลย
อุ้ยเด็ดสั่นคักโพดเจ้าก็ได้
อืม บ่รีไซเคิล
บ่รีไซเคิลเขาว่า
เออไปให้ฉันฉันเด็ดอีก
โอ้ยยุงก็กินแล้วล่ะ อุ้ยเบิ่งยอดนี่พี่น้องใช่ล่ะเห็นบ่นี่ นี่ อ่อนอ่อนนู่นน่ะ สาวแอวแล้วเด็ดสั่นโพดพี่น้อง บ่ถือใจข่อยเด็ดสั่นโพด
เออเออเออกัด จังใดอยู่โอ้ยโอ้ย งงเนาะ
เบิ่งเบิ่งแม่ใหญ่นั่นเราไปอาเก็บพี่น้องเจ้าหมู่เจ้าเบิ่งดูพุ่น
อือฮึ
มาเด้อมาเก็บผักกูด พุ่นน่ะ
งามงาม เด็ดเด็ดถิ่ม
งามงามเพิ่นว่านั่นเก็บเอาแน่หั่น เบิ่งให้เบิ่งน้ำพุ่นน่ะปลาแล้วเห็นฮอดโตปลา ไปกี่เดิด
เลยแบ่งปลาซิว
โอ้ยอ่อนดีว่ะ
อ่อนดี
อ่อนดีน้อยป่ะเนาะฝนตกใส่มัน
ตกตกใส่นี่ บ่เหียไปบ่เห็นก็มี ไปเห็นก็บ่เอา ก็มี
สวยๆเลยค่ะโอ้ยหมองนี้มืด
นี่ก็เอามาเด็ด
ค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสาวเอลบ๊ายบายเนี่ย
หลายไป บ๊ายบาย